สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา ชมหัวแก่นตะวันนะคะ แก่นตะวันก็จะเป็น พืชตระกูลเดียวกับต้นทานตะวัน ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับต้นทานตะวัน แต่จะมีดอก ที่เล็กกว่า แล้วก็มีใบที่เล็กกว่า สำหรับหัวของแก่นตะวันนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ ข่าขิงเลย ก็คือจะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ แก่นตะวันนั้นจะชอบอยู่ดินที่ร่วนซุย ถ้าเกิดว่าดินร่วนซุยก็เขาจะสามารถมีหัว ใหญ่กว่านี้ได้อีก แก่นตะวันเป็นพืชที่ ทนได้กับทุกสภาพอากาศ ไม่ต้องดูแลมากก็สามารถเจริญเติบโตได้ด้วยตนเอง ก็คือ ปลูกทิ้งไว้ได้เลย ถ้าเกิดไม่ได้เน้นให้ มีหัวที่ใหญ่สวยงามก็คือสามารถปลูกทิ้งไว้โดยไม่ต้อง ดูแลได้เลย อันนี้ก็คือปลูกทิ้งไว้ ไม่ได้ดูแลเลยค่ะทุกคน ก็จะมีหัวประมาณนี้ แก่นตะวันสามารถนำไปทำอาหารได้หลายอย่างมากๆเลย ทานสดก็ได้ นำไป ทำอาหารคาวหวานได้หลายชนิด หรือจะหั่นแล้วก็ ตากแดด ทำเป็นชาก็ได้เหมือนกัน ประโยชน์ของแก่นตะวันนั้นมีมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยในเรื่องของการ ย่อยอาหาร แก้ท้องผูกท้องเฟ้อ แล้วก็เกี่ยวกับ ป้องกันโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิต สูงต่างๆ นี้ก็สามารถ ทานได้ ทานแก่นตะวันทุกวัน ถ้าทานแก่นตะวันได้ทุกวันก็จะดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือหัวของแก่นตะวันก็จะมีลักษณะนี้ ลักษณะประมาณนี้ การขยายพันธุ์ก็ แค่เอาหัวแก่นตะวันเนี่ย ลงไปขุดหลุมฝังก็ สามารถมีหน่อใหม่ขึ้นได้แล้ว หรือเราจะใช้เฉพาะเปลือกที่เราปอก แล้วก็เอาไปปลูกก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็สามารถ มี ต้นใหม่เกิดขึ้นได้เหมือนกัน แก่นตะวัน ประโยชน์มากมาย เลี้ยงง่าย ปลูกง่าย ดูแลง่าย ประโยชน์สารพัด ส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ต้นแก่นตะวันนะคะ ต้นแก่นตะวันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับต้นทานตะวันเลย แต่จะมีใบที่เล็กกว่า และก็จะมีดอกที่เล็กกว่า ดอกของต้นแก่นตะวันนั้นก็จะมี สีเหลืองๆ ดอกเล็กๆ แต่ตอนนี้ดอกของเขาแห้งแล้ว ลักษณะใบก็จะเป็น ใบสักๆนิดนึง นี่ค่ะ ลักษณะใบก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีขน สักๆ ถ้าสัมผัสโดนผิวเราก็จะคันนิดนึง ตอนนี้ต้นแก่นตะวันของเราก็เริ่มที่จะเป็นใบสีเหลือง เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ ร่วง ต้นแก่นตะวันสามารถสูงได้ถึง 3-4 เมตรเลย แล้วก็จะเป็นพืชที่มีความทนต่อสภาพอากาศทุกๆอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ สามารถปลูกไว้โดยที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย ประโยชน์สารพัด แบบนี้ต้องหามาปลูกไว้ในสวนบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ